อัปเดตอาการ คุณพิชัยแสงบัวงามล้ำ อายุ หกสิบเอ็ด ปี มะเร็งโคนลิ้น ลามไปหลอดอาหารระยะที่สอง อาการปัจจุบัน ก้อนมะเร็งที่ลิ้นไม่ใหญ่กว่าเดิม แต่ถ้าครั้งไหนยาหมดแล้ว และไม่ได้หยอดยา ก็รู้สึกเจ็บปวดขึ้นมาทันที มีอาการจุกเสียดแน่นท้อง แต่ดีขึ้นเมื่อได้ทานจีขมิ้นเข้าไป ขับถ่ายปกติ และไม่ปวดท้อง รอบนี้มีภาวะซีดจากโลหิตจาง ค่าเลือดฮีมาโตคริตหรือค่า เอส ที ซี เหลือแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และได้เติมเลือดไปหลายถุง ทางแพทย์ได้นัดตรวจค่า ซี บี ซี หรือค่าเม็ดเลือดแดง ปลายเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อดูว่ามีโรคแทรกซ้อนอื่นๆหรือไม่ ทีมงานปรับโดสยารอบนี้เพิ่มมะรุมเข้าไป เพื่อบำรุงเลือด และติดตามโดยทีมงานจิตอาสาต่อไป
สวัสดีครับ แม่มดกัญชาและทีมงาน วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อยากเรียนให้ทราบว่าผมได้รับยากัญชา มะลุม แคนามิน หกสิบทับสี่สิบ แล้วก็ขมิ้น และกราบขอบพระคุณแม่มดกัญชา ขอให้ท่านร่ำรวยสวยดี เจอแต่กัลยาณมิตร และสุขภาพแข็งแรง พิชัย แสงบัวงามลำ รายงาน